สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ เช้ากินข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ แล้วก็จะตอนเที่ยงนะคะ เราจะกินเมนูอะไรนั้นนะคะ น้องเคซี่ก็จะพามาดูนะคะ ไปซื้อเทียนมาให้คุณแม่นะคะ ไปซื้อเทียนมาให้คุณแม่นะคะ ได้เทียนแล้วนะคะ แล้วตอนเที่ยงน้องเคซี่กินอะไรมาดูกันนะคะ อันนี้คือมะกอกสุกแล้วใส่แจ่วอร่อย มาม่านะคะ แล้วก็ปลาหมึกนะคะ น้องเคซี่หิวไหมจ้า ทรมานมากๆ ถ้าหิว ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มะกอกเอามาใส่อะไร มะกอกเอามาใส่แจ่วนะคะ นี่นะคะ นี่มะกอกเอามาใส่แจ่ว แล้วน้องเคซี่ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ นี่นะคะ อันนี้คือมะกอกนะคะ มะกอกน้องเคซี่เอามาใส่แก้วจั่งซี้จ้ะ บีบใส่แจ่ว ก็เป็นแจ่วแล้วนะคะ นี่คือเป็นแจ่วแล้วนะคะ อันดับต่อไป ก็ อันนี้ก็คือกล่องข้าวนะคะ อันนี้ก็เป็นมาม่านะคะ มาม่า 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 ยั่วๆ มาม่า แล้วก็ปิ้งปลาหมึกนะคะ แล้วก็มาม่าเสร็จแล้วก็ปิ้งปลาหมึกแห้งนะคะ ปิ้งปลาหมึกแห้ง นี่นะคะ เดี๋ยวน้องเคซี่ปิ้งปลาหมึกนะคะ นี่ปิ้งใส่แก๊สอย่างนี้เลยนะคะ ซื้อมา 100 เอามาให้พ่อกับแม่กินด้วย อันนี้คือหนูก็กินแค่นี้นะคะ นี่ปิ้งกินร้อนๆ นะคะ อร่อยนะคะ ปิ้งปลาหมึกแห้งร้อนๆ นะคะ กินกับแจ่ว กินกับแจ่ว กินง่ายๆ จ้า แซ่บแซ่บแซ่บ แม่กำลังเตรียมข้าวเตรียมของไปนอนวัดนะคะ แม่นไหม้แล้วบ่นี่ ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็เคาะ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 เอาให้มันสุกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็ปิดแก๊สเลยนะคะ แล้วก็เทใส่จานนะคะ เดี๋ยว FC โอ้ ตายตายตาย เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นปลาหมึกแห้งนะคะ ปลาหมึกจี่ไฟ แล้วก็มาม่าจ้ะ มาม่ากินไม่หมดหรอกค่ะ เขาให้เยอะ มาม่าเราเอาไปเอง มาม่าเฮาเอาไปเองจ้ะ เอาไปอยู่บ้านเฮา มาม่าเอาไปเองนะคะ นี่คือเมนูสุดแซ่บนะคะ มากินข้าวแม่นะคะ อร่อยอร่อยจ้านะ เมนูตอนเที่ยงน้องเคซี่จ้า นี่ก็จะมีแจ่วบักกอก แซ่บ ก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา เบิ่งกิจวัตรประจำวันน้องเคซี่เนาะ มานะคะ นี่ข้าวเหนียว รับโทรศัพท์ไปอีก โอ้ย ตาย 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 อันนี้มาพี่นะคะ นี่เห็นไหมคะ จกข้าวมา ฟ้าวกินก่อน ปลาหมึกมันสิแข็งก่อน อร่อย ปลาหมึกจี่ไฟ บักกอก มะกอกสุกเจ้า ปลาหมึกจี่ไฟร้อนๆ แจ่วบักกอก แจ่วบักกอก ยามนี้ยามบักกอกสุก แซ่บ อร่อยมาก คือใจแล้ว แจ่วมะกอก อืดแล้ว มันก็ให้เป็ด พอดีว่าเอามาม่าตัวเองนะไปให้ร้านก๋วยเตี๋ยวลวกให้ เป็นญาติกัน เอากระเป๋าให้เขา ก็เลยเอามาม่าตัวเองไปลวก ไม่ได้เสียเงิน อยากซดน้ำไม่เฉย ปลาหมึกเริ่มแข็งแล้ว จ้ำแจ่ว อร่อยมาก อร่อยค่ะ เอาดำๆออก มันกินง่ายแซ่บ มะกอกสุก มะกอกสุก บีบเอาน้ำมันจ้ำ อร่อยมาก แซ่บ แซ่บมาก อร่อยค่ะ ซดน้ำร้อนๆ อันนี้มาม่านานแล้วนะคะ หนูก็เลยเอามาลวก ถ้ากินไม่หมดก็เอาให้เป็ด อร่อยมาก ปลาหมึกจี่ไฟร้อนๆ ไม่อยากกินตอนมันแข็ง มันเคี้ยวยาก เค็มร้อนๆ อร่อย แซ่บ ตอนเย็นก็กินผลไม้ค่ะ แซ่บ แซ่บ ปลาหมึก ค่อยๆเคี้ยวนะคะ เพราะว่าน้องเคซี่ทำฟันมา ครับ มากินข้าว ได้แต่เทียม อันนั้นบ่มี ธูปเสียบไฟบ่มี เดี๋ยวไปเบิ่งร้านใหม่ให้ เอามาเทียม ทันได้มาขาย เขาบ่ทันได้มาขาย นำไผ แซ่บมาก แบบเนาะ เราจะไปซื้อดอกไม้ให้แม่นะคะ แม่ให้เอาดอกไม้มาให้ แล้วแม่จะไปวัดนะคะ อร่อย อร่อย ให้เป็ด ไม่ได้ตั้งใจที่จะลวกมากินอยู่แล้ว มันมาม่ามันนานแล้ว ก็ลวกมาซดน้ำแล้วก็เอาให้เป็ดกินค่ะ อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวนะคะ ปิดกล่องข้าวไว้กับปลาหมึก แซ่บ อร่อย ไป เดี๋ยวไปซื้อดอกไม้ให้แม่ก่อนนะคะ แม่จะรีบไปวัด อิ่มแล้ว ทำแล้ว โอเค สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย